สำหรับเรื่องราวในตอนนี้ เป็นประสบการณ์ตอนที่ผมได้ซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองมาใช้ โดยในตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่มหาลัย แล้วโทรศัพท์มือถือผมก็เสีย ผมไปเดินดูตามร้านโทรศัพท์ ก็มีแต่เครื่องที่ราคาเกินงบเด็กหออย่างผมไปมาก ร้านค้าจึงได้แนะนำให้ลองดูโทรศัพท์มือสอง ราคาถูกกว่ามือหนึ่งมาก ผมจึงเลือกดูสักพัก จึงตัดสินใจซื้อโทรศัพท์มือสองมา แต่ผมก็ไม่ได้ถามแหล่งที่มาแต่อย่างใด พ่อค้าบอกแค่ว่า ลูกค้าเอามาฝากขาย พอผมกลับมาที่ห้อง ผมก็ได้ชาร์จแบตทิ้งไว้ แล้วก็ไปนั่งดูหนังกับหลานที่อยู่ห้องเดียวกัน ดึกสักพัก ผมก็กลับมานอน แล้วหยิบมือถือมาลองเล่นดู ทุกอย่างก็เป็นปกติดีนะครับ แต่พอผมกดเข้าไปที่แกลเลอรี่ ผมก็พบว่า มีรูปค้างอยู่รูปหนึ่ง ผมจึงเปิดขึ้นมาดูก็พบว่า เป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่ง ถ่ายคู่กับแฟน ผมก็คิดว่าสงสัยจะลืมลบหรือเปล่า ผมก็กดลบรูปนั้นทิ้งไป เพราะน่าจะเป็นรูปเจ้าของเครื่องเก่าแน่นอน แล้วผมก็เข้านอน พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาดูเวลา พอกดเข้าไปที่แกลเลอรี่ ผมก็พบว่ามีรูปค้างอยู่หนึ่งรูปเหมือนเดิม พอผมกดเข้าไปดูก็พบว่า รูปที่ผมกดลบไปเมื่อคืนนั้น ยังอยู่เหมือนเดิม ผมจึงได้กดลบไปอีกรอบ แล้วลองทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วหยิบขึ้นมาเปิดดูอีกที แต่ตอนนี้รูปก็ได้ลบหายไปแล้ว วันนั้นผมก็ไปเรียนตามปกติ โดยพกมือถือเครื่องนั้นไปด้วย ผมก็หยิบมาเล่นทั้งวันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติไปเลย จนกระทั่งตกเย็น ผมก็นั่งทานข้าวกับหลานชายในห้อง จู่ๆนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ผมก็มองไปที่มือถือผมก็ไม่ได้มีสายเรียกเข้าแต่อย่างใด แต่เป็นมือถือของหลานชายผมที่มีคนโทรเข้ามา พอหลานชายของผมหยิบมือถือขึ้นมา เพื่อที่จะดูว่าใครโทรเข้า หลานชายของผมก็พูดขึ้นว่า โทรเข้ามาทำไม ผมก็มองไปที่จอมือถือหลานชาย ก็พบว่า เบอร์ที่โทรเข้าไปนั้นเป็นเบอร์ของผมเอง และก็ขึ้นชื่อผมด้วย ผมบอกหลานผมไปว่า ผมไม่ได้โทร โทรศัพท์ก็วางอยู่นี่ และหน้าจอโทรศัพท์ของผมก็ไม่ได้มีการโทรออกแต่อย่างใด จนผมกับหลานมองหน้ากัน แล้วสักพักสายนั้นก็ถูกวางไปเอง แล้วก็ขึ้นสายไม่ได้รับ ผมก็มาไล่เช็คที่เครื่องของผม ก็ไม่มีรายการโทรแต่อย่างใด ก็เลยลองให้หลานชายโทรกลับดูเผื่อเมมชื่อผิด หลานชายของผมกดเบอร์ที่ได้รับสายเบอร์นั้น แล้วโทรกลับเข้ามา ก็พบว่าโทรติดเข้ามาที่เครื่องของผม ก็พากันงงทั้งคู่ แล้วคืนนั้นหลังจากที่ผมเข้านอนแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วหยิบขึ้นมาดู ก็เป็นเบอร์ของเพื่อนผมโทรเข้ามา พอมองไปที่เวลา ก็เพิ่งจะ 5:00 เอง เลยคิดว่า สงสัยเพื่อนจะมีธุระเร่งด่วนแน่ๆ ผมจึงกดรับสายแล้วถามเพื่อนไปว่า มีอะไรหรือเปล่า โทรมาแต่เช้าเลย เพื่อนก็ได้ตอบกลับผมมาว่า มึงนั่นแหละมีอะไรหรือเปล่า โทรหากูเป็น10 สาย พอกูกดรับก็ไม่มีคนพูด แล้วก็วางสายไป พอกูโทรกลับก็โทรไม่ติด ก็เพิ่งจะโทรติดนี่ ผมเลยบอกเพื่อนไปว่า ผมไม่ได้โทรนะ ผมเพิ่งตื่น คุยกันสักพักก็วางไป ผมก็คิดว่า หรือผมจะนอนทับมือถือ พอกดดูสายที่โทรออกนั้น ผมก็เห็นว่ามีรายการโทรจริง ตอนประมาณ 3:00 โทรไปหาเพื่อนคนนี้เป็น10 สายเลย แต่ไม่มีรายการโทรเข้าของเพื่อนผมเลยสักสาย ก็มีแค่เมื่อกี้ที่เป็นรายการโทรเข้าล่าสุดนั่นเอง แล้วรูปภาพรูปนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ทั้งที่ผมลบไปแล้ว ผมจึงปลุกหลานขึ้นมาแล้วให้หลานดู แต่รูปที่ผมกับหลานเห็นกันตอนนี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป หน้าตาของคนในรูปเปลี่ยนเป็นสีขาวออกซีด รูปภาพก็กลายเป็นโทนสีจางๆเกือบจะขาวดำแล้ว ผมกับหลานจึงรู้สึกหลอนกันเลย ตอนดูรูปภาพรูปนี้ จากรอบก่อนมีแค่รูปเดียว ตอนนี้นั้น กลับมีเพิ่มขึ้นมาอีกรูป ผมกับหลานจึงได้พากันเลื่อนดูอีกรูปในมือถือ รูปที่เห็นในตอนนี้ กลับเป็นรูปรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าจนพังยับ และมีเลือดไหลนองมาเต็มถนน พร้อมกับมีคนขับนั่งเสียชีวิตอยู่ภายในรถ พอมองไปที่หน้าคนที่เสียชีวิต ก็พบว่า เป็นคนเดียวกันกับในรูปเลย ผมกับหลานตกใจจนมือถือหล่นจากมือกันเลยในตอนนี้ แล้วมือถือหลานผมก็ดังขึ้นอีกรอบ เป็นเบอร์ของผม แต่เครื่องผมก็ไม่ได้มีรายการโทรออกแต่อย่างใด พวกผมจึงตัดสินใจกดรับให้รู้กันไปเลย พอกดรับสายแล้วนั้นก็เปิดลำโพงฟังด้วยกัน เสียงที่ได้ยินนั้น กลับเป็นเสียงซ่าๆเหมือนเสียงคลื่นวิทยุ แล้วเป็นเสียงเหมือนแมวร้อง แล้วสายก็ตัดไป ทีนี้มือถือของผมก็สั่นขึ้น เป็นเหมือนเสียงคนโทรเข้าดังออกมาจากมือถือ แต่หน้าจอกลับไม่มีใครโทรเข้ามาเลย ผมเลยหยิบขึ้นมาแล้วกดปิดเครื่องทันที ตอนนี้ ผมได้คุยกับหลานว่า ลองฟอร์แมตคืนค่ามือถือกันดูดีไหม เผื่อมือถือมันรวน หรือระบบมันมีปัญหา ผมกับหลานก็ได้กดรีเซ็ตคืนค่าโรงงาน ก็ตั้งค่าอะไรใหม่ทุกอย่าง แต่พอกดดูรูปในแกลเลอรี่นั้น กลับพบว่า มีรูปค้างอยู่2รูปเหมือนเดิม ผมกับหลานจึงคุยกันว่า ไปทำบุญกันดีกว่า จึงตัดสินใจไปซื้อสังฆทานไปถวายวัด และคิดว่าเจ้าของมือถือเครื่องนี้ เขาคงเป็นคนในรูปไม่ผิดแน่ๆ จึงอุทิศส่วนกุศลไปให้ หลังจากออกจากวัดแล้ว ปรากฏว่า รูปที่ค้างอยู่ในเครื่องตอนนี้ ก็หายไปแล้ว และรูปภาพในแกลเลอรี่ก็ไม่ปรากฏขึ้นมาอีกเลย มีแต่รูปที่ถ่ายเข้าไปใหม่ และผมก็ใช้มือถือเครื่องนั้นอยู่นานจนเครื่องพัง จึงได้เปลี่ยนเครื่องใหม่อีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดติดตามเพื่อรับชม EP ต่อๆไปกันด้วยนะครับ จะหาเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนๆแบบนี้มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันบ่อยๆนะครับ และสำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับผม